ตอนที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกพลังแห่งความหวาดกลัว ช็อกทุกคนตกใจมาก สี่พัน หมายถึงระดับสูงสุดของห้วงเวจีแห่งจิตวิญญาณหลังจากถึงระดับนี้จะมีโอกาสที่จะไปถึงก้นบึ้งแห่งจิตวิญญาณที่แท้จริงในอนาคต ดินแดนวิญญาณคืออะไร ก้นบึ้งแห่งจิตวิญญาณที่แท้จริงเช่นก้นบึ้งเหมือนคุกสีน้ำเงินตกลงสู่น้ำพุสีเหลืองและสีน้ำเงินที่น่าสงสารตกสู่น้ำพุสีเหลืองไม่ว่าจิตใจจะไปที่ใดทุกสิ่งจะกลับสู่หัวใจพลังทางจิตวิญญาณระดับบนสุดเป็นพื้นฐานสำหรับเป็นเจ้าของวิญญาณในตำนาน วิญญาณของทุกระดับสามารถหลอมรวมได้วิญญาณสีส้มและวิญญาณสีแดงสามารถหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวหนึ่งในกรณีครอบครองวิญญาณใดในสองประเภทนี้ ความสามารถในการหลอมรวมวิญญาณอื่นจะเทียบเท่ากับจิตวิญญาณระดับน้ำทะเลหากไม่มีวิญญาณสีแดงและสีส้ม จำนวนสูงสุดของวิญญาณที่สามารถรองรับในระดับอื่นๆคือห้าระดับแต่ไม่จำกัดระดับโดยปกติแล้วก้นบึ้งห้วงอเวจีแห่งจิตวิญญาณเป็นขีดจำกัดของมนุษย์อยู่แล้ว อย่างไรก็ตามไฟยังคงเปิดอยู่และสว่างอย่างต่อเนื่องด้วยความเร็วคงที่ซึ่งหมายความว่าถังวูหลินยังไม่ถึงขีดจำกัดของเขา หยดทันใดนั้นเครื่องดนตรีก็ดังขึ้น หลังจากนั้นไฟก่อนหน้าทั้งหมดก็ดับลงพร้อมกันทันที เมื่อทุกคนคิดว่าการทดสอบของถังอูหลินสิ้นสุดลงแสงสีม่วงก็สว่างขึ้นข้างๆเขา ห้วงเวจีแห่งจิตวิญญาณวูชางคงโพล่งออกมาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตกใจในความเป็นจริงจนถึงตอนนี้พลังวิญญาณของเขายังไม่สามารถทะลวงผ่านอาณาจักรเวจีแห่งวิญญาณได้ ดินแดนวิญญาณคืออะไรมันเหมือนกับกำแพงเสียงของความเร็วต่ำกว่าระดับเววิญญาณและเหนือระดับเววิญญาณเป็นแนวคิดสองระดับโดยสมบูรณ์ การฝึกฝนของถังอูหลินทะลวงผ่านอาณาจักรห้วงวิญญาณโดยไม่รู้ตัวซึ่งไม่น่าเชื่อเลย ไฟสีเหลืองติดขึ้นทีละดวงแต่การทดสอบยังคงดำเนินต่อไป ทุกคนไม่ตกใจอีกต่อไปพวกเขามึนงงเล็กน้อยนิกายจิตวิญญาณระดับที่สี่สิบเจ็ดพลังทางจิตวิญญาณถูกปลูกฝังให้อยู่ในสถานะอเวจีวิญญาณ แม้แต่ปรมาจารย์วิญญาณของแผนกวิญญาณก็ไม่อาจเข้าถึงระดับพลังวิญญาณได้ใช่ไหม พวกเขาเดาว่าความแข็งแกร่งทางจิตใจของกู่เย่น่าจะไปถึงอาณาจักรลิงยูเอ็นแล้วอย่างไรก็ตามยังไม่ได้รับการยืนยันในเวลาเดียวกัน จิตวิญญาณการต่อสู้ของกู่เย่ถูกควบคุมโดยองค์ประกอบต่างๆซึ่งต้องใช้ความแข็งแกร่งทางจิตใจสูงมาก แต่ถังอูหลินเป็นประเภทการโจมตีส่วนใหญ่แล้วเขาสามารถนับประเภทควบคุมได้ทำไมความแข็งแกร่งทางจิตใจของเขาถึงสูงมาก ทุกคนกำลังปลุกฝังดวงตาปีศาจสีม่วงทำไมช่องว่างถึงใหญ่มาก หกพัน เจ็ดพัน ไฟยังคงเปิดอยู่และไม่ได้หยุดลงความแข็งแกร่งทางจิตใจของถังอูหลินนั้นชัดเจนกว่าสวีเสี่ยวเหยียนสองเท่า ตอนนี้แม้แต่วู่ฉางคงก็ยังเฉื่อยชาเล็กน้อยเขา ไม่เคยเห็นสถานการณ์แบบนี้มาก่อนในสถาบันในบรรดานักเรียนในลานชั้นในผู้ที่มีพลังวิญญาณสามารถเอาชนะทางอูหลินได้นั้นหายากมาก เท่าที่วู่ฉางกงรู้ในสถานศึกษาทั้งหมดคนที่มีการบ่มเพาะทางจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดแน่นอนว่าเป็นปรมาจารย์ศาลาเทพสมุทรคนปัจจุบันซึ่งเป็นรุ่นของหยุนหมิง พลังทางจิตวิญญาณของหยุนเหล่าได้ถึงการดำรงอยู่ในตำนานของสถานะห้วงเวจีแห่งจิตวิญญาณแต่เขายังเป็นคนเดนียาวอในวิทยาลัยเชรค นอกเหนือจากเขาแล้วแม้แต่การบ่มเพาะทางจิตวิญญาณของแสงและความมืดของโต้หลัวก็ยังอยู่ในระดับอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณ ดินแดนแห่งจิตวิญญาณและห้วงเวจีแห่งจิตวิญญาณอยู่ห่างออกไปเพียงก้าวเดียวพลังจิตวิญญาณ ยี่สิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ จุดเป็นเกณฑ์ของอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณ ความแข็งแกร่งทางจิตใจของถังอูหลินมีมากกว่า เจ็ด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ แล้วและเขาอายุเพียง สิบแปด ปีเท่านั้นซึ่งหมายความว่าในอนาคต เขาจะสามารถเข้าสู่อาณาจักรแห่งจิตวิญญาณในแง่ของความแข็งแกร่งทางจิตใจได้อย่างแน่นอน สิ่งนี้ไม่สามารถอธิบายได้อีกต่อไปว่าเป็นอัจฉริยะ วู่ฉางคงยังรู้ด้วยว่าในช่วงแรกของการฝึกปรมาจารย์ญาณ ผลของพลังวิญญาณไม่ชัดเจนนักสำหรับปรมาจารย์วิญญาณที่ไม่ต้องการจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง แต่หลังจากถึงระดับเก้าวงพลังวิญญาณมีบทบาทชี้ขาดถ้ามีใครต้องการไปต่อในระดับเก้าวงคนจะต้องมีความแข็งแกร่งทางจิตใจยิ่งแข็งแกร่งมากเท่าไหร่โอกาสในการพัฒนาก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ระดับสูงสุดต้องมีการฝึกฝนทางจิตวิญญาณของห้วงเวจีแห่งจิตวิญญาณและนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้สุดยอดโต้หลัวจำนวนมากติดอยู่ เหตุผลที่แสงและความมืดโต้หลัวไปไม่ถึงระดับนั้นก็เพราะพลังจิตของเธอไม่สามารถทะลวงผ่านคอขวดได้ ในโลกปัจจุบันผู้ที่สามารถบรรลุการบ่มเพาะทางจิตวิญญาณของสถานะห้วงเวจีแห่งจิตวิญญาณสามารถนับได้ด้วยการตบเพียงครั้งเดียว แน่นอนในระดับที่สูงขึ้นดูเหมือนว่าพลังทางจิตวิญญาณของอาณาจักรราชาแห่งพระเจ้าซึ่งมีอยู่เฉพาะในยุคของอาณาจักรแห่งพระเจ้านั้นหายไปนานแล้ว ว่ากันว่าหากไม่มีใครกลายเป็นเทพเจ้าอย่างแท้จริงเป็นไปไม่ได้เลยที่พลังวิญญาณจะไปถึงระดับนั้น ในที่สุดความเร็วที่ไฟสว่างขึ้นก็เริ่มช้าลงซึ่งหมายความว่าการตรวจจับมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วและเมื่อไฟสีเหลืองดวงที่ยี่สิบแปดสว่างขึ้นมันก็หยุดลงในที่สุด โคมไฟสีม่วงหนึ่งดวงและโคมไฟสีเหลืองยี่สิบแปดดวง เจ็ดพันแปดร้อย คะแนนพลังวิญญาณ ทุกคนมีอาการปากแห้ง เจ็ดพันแปดร้อย มี เจ็ดพันแปดร้อย ช่างเหลือเชื่ออะไรเช่นนี้ พวกเขาชัดเจนมากว่าพลังจิต เจ็ดพันแปดร้อย แต้มหมายถึงอะไรอาณาจักรเวจีวิญญาณอาณาจักรเวจีวิญญาณเหมือนอเวจีและคุก และไม่ใช่แค่การเริ่มต้นเท่านั้นมันอยู่ไม่ไกลจากสิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ คะแนนที่อยู่ตรงกลางของอาณาจักรหลิงหยวน ถังอูหลินซึ่งสวมหมวกนิรภัยไม่ได้ยินเสียงข้างนอกหลังจากได้ยินเสียงบีบเตือนเขาก็ถอดหมวกกันน็อกออก เมื่อมองไปที่คู่หูของเขาที่จ้องมองมาที่เขาอย่างมึนงงเขาก็อดไม่ได้ที่จะถามด้วยความสงสัยคุณเป็นอะไรไป เจ็ดพันแปด เซี่ยเซี่ยชี้ไปที่ถังอูหลินโดยถือเจ็ดในมือซ้ายและแปดในมือขวา ถังอูหลินชะงักไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่าโอ้ โอ้จบแล้วเหรอหัวหน้าคุณไม่แปลกใจเหรือความแข็งแกร่งทางจิตใจของคุณถึงเจ็ด แปดร้อยคะแนนแล้วคุณอยู่ในดินแดนแห่งจิตวิญญาณเซี่ยเซี่ยกล่าวอย่างตื่นเต้น ถังอูหลินกล่าวว่ากูเย่ได้มาถึงห้วงอเวจีแห่งจิตวิญญาณแล้วเกิดอะไรขึ้น ทุกคนพูดไม่ออก วู่ชางกงมองเขาด้วยดวงตาที่ลุกโชนเจ้ารู้แล้วหรือว่าเจ้าได้ผ่านระดับนี้ไปแล้ว ถังอูหลินพยักหน้าฉันรู้สึกบางอย่างเมื่อฉันทะลวงผ่านราวกับว่าโลกทั้งใบชัดเจนขึ้น และการรับรู้ของฉันก็ดีขึ้นมาก มันเหมือนกับการเปิดประตูและเดินเข้าไปในโลกอื่น วู่ฉางคงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและหลังจากนั้นไม่นานเขาก็พยักหน้าให้ถังอูหลินขอบคุณไม่ต้องสงสัยข้อมูลเชิงลึกของถังอูหลินมีประโยชน์มากสำหรับเขา ถังอูหลินกล่าวว่าจะทำอย่างไรต่อไป มาทดสอบความแข็งแกร่งของเจ้ากันเถอะวู่ชางคงกล่าวแม้ว่าใบหน้าของเขาจะไม่แสดงออกแต่แววตาที่ผันผวนยังคงแสดงให้เห็นว่าอารมณ์ของเขาในเวลานี้ไม่สงบอย่างที่เห็นบนพื้นผิว ขนาดของเครื่องทดสอบความแข็งแกร่งเกินจินตนาการของถังอูหลินและดูเหมือนเนินเขามีส่วนที่โดดเด่นกว่าสามสิบส่วนซึ่งแต่ละส่วนมีขนาดและรูปร่างต่างกัน วู่ฉางคงกล่าวว่าการทดสอบความแข็งแกร่งนั้นครอบคลุมและสามารถทดสอบได้อย่างละเอียด ตัวอย่างเช่นคุณสามารถทดสอบความแข็งแกร่งของฝ่ามือความแข็งแกร่งของกำปั้น ความสามารถในการกระแทกของไหล่และคุณยังสามารถทดสอบความแข็งแกร่งของชุดเกราะต่อสู้ความแข็งแกร่งของการโจมตีด้วยอาวุธและอื่นๆฉันแนะนำคุณสามารถทดสอบความแข็งแกร่งของมวยได้แล้วจึงทดสอบอีกครั้งหลังจากสวมชุดเกราะต่อสู้แค่นั้น เขาพาถังอูหลินมาที่นี่และไม่มีใครรู้ความสามารถของถังอูหลินดีไปกว่าเขา ตกลงถังอูหลินเห็นด้วย ทุกคนถอยหลังไป สองสาม ก้าวโดยไม่รู้ตัวทุกคนต่างสงสัยเกี่ยวกับพลังของถังอูหลินมากกว่าพลังวิญญาณของเขาอย่างไม่ต้องสงสัย แม้แต่ถังอูหลินซึ่งมีพลังพอๆกับหยวนเอินก็ยังรู้สึกเบา ดังนั้นความแข็งแกร่งของเขาจะไปได้ไกลแค่ไหน เป้ามวยปรากฏขึ้นถังอูหลินขยับร่างกายของเขาพลังของชีและเลือดพลุ่งพล่านในร่างกายของเขาและร่างกายของเขาก็อุ่นขึ้นทันทีดวงตาของเขาเริ่มเปล่งรัศมีสีทองจางๆเริ่ม ด้วยเสียงตะโกนที่ดังของวู่ฉางคงถังอูหลินหันไปครึ่งทางแล้วต่อยเหมือนสายฟ้า หมัดขวา บูมเป้าหมายทั้งหมดสั่นอย่างรุนแรง จากนั้นเสาที่มีลักษณะเป็นเนินเขาก็สั่นอย่างรุนแรง สองสาม ครั้งก่อนที่จะได้ความสงบกลับคืนมา พลังมวยของกำปั้นขวาคือ หนึ่งแสนสี่พัน กิโลกรัมเสียงอิเล็กทรอนิกส์ให้คำตอบ ทั้งอูหลินตกตะลึง หนึ่งแสนสี่พัน กิโลกรัมแนวคิดนี้คืออะไร หนึ่งตันคือ หนึ่งพัน กิโลกรัมและ หนึ่งแสนสี่พัน กิโลกรัมหมายความว่าหมัดของฉันมีกำลังหนึ่งร้อยตัน ผู้ชมเงียบแม้แต่วู่ชางกง ตอนที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบทสวดมังกรฟ้า ทั้งอูหลินมองไปที่มือขวาของเขาจากนั้นหันกลับมาและพูดกับสหายของเขาว่าพลังระเบิดพลังระเบิด วู่ชางกงเพิ่งรู้สึกได้ในเวลานี้ความแข็งแกร่งมาตรฐานของจักรกลระดับดำสำหรับการระเบิดเต็มที่คือ สามสิบห้า พัน กิโลกรัม เมื่อถึงมาตรฐานนี้เท่านั้นจึงจะสามารถจัดอันดับเป็นจักรกลระดับดำได้เพราะจักรกลระดับแดงพิเศษเกินไปไม่ใช้กำลังการประเมิน กล่าวอีกในหนึ่งกำปั้นขวาของถังอูหลินนั้นแข็งแกร่งกว่ากลไกสีดำมากกว่าสามเท่า เจ้านายคุณเป็นเพียงสัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายมนุษย์ ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าคุณเพิ่งแสดงความเมตตาต่อหยวนเอิน ใช่นอกจากสัตว์ประหลาดรูปร่างมนุษย์แล้วฉันไม่สามารถนึกถึงสิ่งอื่นใดที่จะอธิบายถังอูหลินได้อย่าลืมว่าเขายังไม่ได้สวมชุดเกราะต่อสู้และเขาไม่ได้ใช้ทักษะวิญญาณเสริมพลังทั้งหมดของเขาเช่นร่างมังกรทอง เอาล่ะไม่จำเป็นต้องทำการทดสอบต่อวู่ชางคงโบกมือ ถังอูหลินถามอย่างสงสัยทำไมอาจารย์วู่ ใบหน้าของวู่ชางคงแสดงออกอย่างมีมนุษยธรรมและเขาพูดด้วยความโกรธความทนทานสูงสุดของเครื่องมือนี้คือ สองร้อย ศูนย์ศูนย์ศูนย์ กิโลกรัมฉันกังวลว่าคุณจะเกินขีดจำกัดความแข็งแกร่งนี้หากคุณสวมชุดเกราะต่อสู้และออกไปทั้งหมด อย่างไรก็ตามฉันต้องให้คำแนะนำแก่คุณคุณต้องพัฒนาพลังวิญญาณของคุณโดยเร็วที่สุดและเพิ่มระดับของชุดเกราะต่อสู้ให้เร็วที่สุด มิฉะนั้นด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของคุณชุดเกราะต่อสู้แบบคำเดียวจะไม่ทนได้ถ้าเจอชนแรงมากเกราะรบมีโอกาสเสียหายได้ แม้แต่ชุดเกราะก็ทนความแข็งแกร่งของถังอูหลินไม่ได้ หยวนเอินยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ฉันคิดว่าฉันแซงหน้าคุณไปแล้ว แต่ใครจะรู้ระยะทางดูเหมือนจะไกลกว่านี้ สำหรับเจ้าแห่งจิตวิญญาณความแข็งแกร่งไม่ใช่ความสามารถที่พวกเขากลัวที่จะเผชิญหน้าอย่างไรก็ตามข้อจำกัดของความแข็งแกร่งบริสุทธิ์นั้นมากเกินไป อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นความสามารถประเภทใดหลังจากถึงจุดสุดยอดแล้วไม่สามารถตัดสินได้ด้วยสามัญสำนึก วู่ฉางคงให้สถิติอีกอย่างหนึ่งว่าเมื่อระดับ เก้าสิบ ประเภทความแข็งแกร่งทะลุระดับ เก้าสิบ ความแข็งแกร่งของมวยที่ หนึ่งร้อย ศูนย์ศูนย์ศูนย์ กิโลกรัมเป็นหลักฐาน โดยทั่วไปแล้วปรมาจารย์ชุดเกราะต่อสู้สามคำประเภทความแข็งแกร่งก็สามารถมาถึงระดับนี้ได้เช่นกันระดับอูหลินคุณเป็นมนุษย์จริงๆเหรอ ทั้งอูหลินรู้สึกอายเล็กน้อยเมื่อจู่ๆครูอู่ที่ปกติเย็นชาพูดแบบนี้แต่เขาอดไม่ได้ที่จะมองไปที่มือของเขาหลังจากดูดซับพลังงานของตราประทับของราชามังกรทองแล้วเขาสามารถพิจารณาว่าเป็นมนุษย์ได้หรือไม่ อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ยังยืนยันว่าความแข็งแกร่งในปัจจุบันของถังอูหลินนั้นน่ากลัวเพียงใดแม้แต่วู่ฉางคงซึ่งเป็นห้องเรียนของก็ยังประหลาดใจกับความแข็งแกร่งของเขา วู่ฉางคงมองไปที่ถังอูหลินด้วยสายตาอ่อนโยนที่หายากคุณโตแล้วและฉันไม่มีอะไรจะสอนคุณในอนาคตคุณจะได้รับการสอนมากขึ้นโดยผู้เชี่ยวชาญของสถาบันสอน ถังอูหลินรู้สึกกังวลอาจารย์วู วู่ฉางคงโบกมือของเขาฉันพาคุณกู่เย่เสี่ยวเหยียนและเซี่ยเซี่ยมาจากเมืองตงไห่ตลอดทางมาที่นี่ ฉันยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เห็นว่าคุณสามารถบรรลุผลสำเร็จในวันนี้ ฉันได้ลาออกจากวิทยาลัยชั่วคราวในฐานะครูต่อไปฉันจะเริ่มถอยและฝึกฝนครั้งนี้การถอยของฉันจะไม่ต่ำกว่าหนึ่งปีเป็นอย่างต่ำ เมื่อพูดจบ เขาก็หยุดชั่วขณะหนึ่งกวาดสายตามองไปยังฝูงชนพวกคุณให้ความหวังแก่ฉันและทำให้ฉันมีแรงกระตุ้นอีกครั้งอูหลินฉันไม่คิดว่าคุณต้องกังวลมากเกินไปเกี่ยวกับกู่เย่ความสามารถของกู่เย่คือแข็งแกร่งพอ ฉันคิดว่าอุปสรรคระหว่างคุณส่วนใหญ่เกิดจากความสัมพันธ์การแข่งขันบางอย่างระหว่างหอวิญญาณและสำนักถังถ้าคุณชอบเธอจริงๆพยายามทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นในโลกนี้ความแข็งแกร่งเป็นหลักฐานของทุกสิ่งเสมอ เมื่อคุณมีกำลังเพียงพอสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ทั้งหมดก็จะเป็นไปได้ฉันมีความสุขมากที่ไม่เห็นความเสื่อมโทรมและการละทิ้งจากคุณข้อได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณคือคุณสามารถผิดหวังได้มากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า จงกล้าหาญและเผชิญกับความยากลำบากสิ่งนี้ยังเป็นหลักฐานของความสำเร็จของคุณสำหรับกู่เย่และสำหรับตัวคุณเองและคู่ของคุณจงทำงานให้หนักเพื่อก้าวไปข้างหน้า ใช่ฉันจะทำทั้งอูหลินกำหมัดแน่นและตอบอย่างหนักแน่น การทดสอบครั้งต่อไปเป็นไปอย่างราบรื่นแต่ถังอูหลินให้ข้อมูลที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่งสำหรับการทดสอบทางกายภาพทั้งหมด น่าประหลาดใจที่ความเหนียวของผิวหนังของเขาเทียบได้กับสัตว์อสูรป้องกันวิญญาณที่มีระดับมากกว่า หนึ่งพัน ปีเมื่อพิจารณาจากข้อมูลโดยรวมแล้วเขาดูเหมือนสัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายมนุษย์มากกว่าจะเป็นมนุษย์ เอาล่ะสิ้นสุดการทดสอบฉันจะส่งข้อมูลนี้โดยตรงไปยังศาลาเทพสมุทรคุณเพิ่งกลับมาที่ลานด้านในด้วยความสามารถของคุณฉันเชื่อว่าผู้นำศาลาจะมอบหมายผู้สอนให้คุณโดยตรง ความเห็นของฉันความเป็นไปได้ควรจะมากที่สุดเพราะก่อนหน้านี้คุณเคยเรียนกับเขามาก่อน ตอนนี้คุณควรไปที่หอวิญญาณและตั้งชื่อชุดเกราะต่อสู้ของคุณ ตั้งชื่อชุดเกราะต่อสู้หนึ่งคำ นี่เป็นสิ่งที่โหยหามากที่สุดอย่างแน่นอนสำหรับปรมาจารย์จิตวิญญาณทุกคนหลังจากครอบครองชุดเกราะต่อสู้หนึ่งคำครบชุดแล้วพวกเขาจึงจะมีคุณสมบัติเหมาะสมสำหรับสิ่งนี้ แม้ว่าในชุดเกราะต่อสู้คำเดียวชื่อสามารถเป็นได้เพียงคำเดียวแต่แม้ว่าจะมีเพียงคำเดียวแต่ปรมาจารย์จิตวิญญาณทุกคนก็ตั้งตารอเพราะมันพิสูจน์ความแข็งแกร่งของพวกเขาและเป็นเกียรติที่ไม่มีใครเทียบได้ ทั้งอูหลินมองดูคู่หูของเขาโดยไม่รู้ตัวและทุกคนก็มองมาที่เขาเช่นกัน เซี่ยเซี่ยยิ้มและพูดว่าหัวหน้า เรารู้อยู่เสมอว่าคุณจะกลับมาแม้ว่าเราจะมีชุดเกราะต่อสู้คำเดียวครบชุดแล้วแต่เราไม่เคยทำงานหนักกับชุดเกราะต่อสู้สองคำคุณต้องรีบขึ้นมาและช่วยเราเริ่มต้นมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราสามารถอัปเกรดชุดเกราะของเราโดยรวมได้ ทุกคนหัวเราะเป็นเอกฉันท์ หยวนเอินกล่าวว่าคุณเป็นช่างตีเหล็กเพียงคนเดียวที่เราไว้วางใจและคุณเป็นคนเดียวที่เข้าใจว่าโลหะเกราะต่อสู้ของเราต้องการสิ่งที่ดีที่สุด ทั้งอูหลินกล่าวว่าคุณตั้งชื่อชุดเกราะต่อสู้ทั้งหมดของคุณแล้วหรือยัง หยวนเอินพยักหน้าโดยทั่วไปแล้วชื่อของชุดเกราะต่อสู้หนึ่งอักขระนั้นเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณการต่อสู้ของตนเองหรืออักขระสองตัวแรกเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณการต่อสู้ เซี่ยเซี่ยหัวเราะเบาๆและพูดว่าเมื่อมีตัวละครมากขึ้น พวกเขาก็สามารถเกี่ยวข้องกับคนรักของคุณได้เช่นกันหยวนเอินคุณคิดว่าฉันจะมีชุดเกราะระดับที่สูงขึ้นในอนาคตฉันควรใช้คำใดในชื่อของคุณ ใบหน้าสวยของหยวนเอินหน้าแดงมันขึ้นอยู่กับคุณ เซี่ยเซี่ยหัวเราะเบาๆถ้าอย่างนั้นฉันต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ น่าเสียดายที่ตอนนี้ชุดเกราะต่อสู้ของฉันสามารถตั้งชื่อได้เพียงคำเดียว ดังนั้นจึงไม่มีทางเลือกถ้าใช้สองคำได้ งั้นฉันจะไปลงทะเบียนเดี๋ยวนี้ถังอูหลินพูด หลังจากออกจากสถาบันทุกคนก็แยกกันไปฝึกถังอูหลินออกจากลานด้านในของสถาบันเชรคเพียงลำพังขึ้นแท็กซี่และตรงไปที่สำนักงานใหญ่ของหอวิญญาณ สำหรับปรมาจารย์วิญญาณเช่นเขาเจดีย์โอนวิญญาณนั้นใหญ่โตมากเมื่อมองเห็นอาคารรูปโพรงหอยขอไหนขนาดใหญ่ได้ในระยะไกลหัวใจของถังวูหลินก็พองโตด้วยความภาคภูมิใจ จะเป็นอย่างไรถ้าวันหนึ่งเพราะกูเย่เขาต้องเผชิญหน้ากับองค์กรหอวิญญาณทั้งหมดตราบใดที่คุณแข็งแกร่งพอไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ กูเย่รอฉันด้วยฉันจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนไม่ใช่แค่ตัวฉันเองฉันจะมีพลังเพียงพออย่างแน่นอนเมื่อวันหนึ่งเธอต้องการฉันจะอยู่เคียงข้างเธอถึงมันจะเป็นการปล้นฉันจะฉกเธอกลับมา เดินเข้ามาในพระเจดีย์วิญญาณแม้จะไม่ใช่ครั้งแรกที่ได้มาที่นี่แต่ก็ต้องตกตะลึงกับความยิ่งใหญ่ของที่นี่ พนักงานคนหนึ่งเริ่มทักทายเขาขอโทษค่ะมีอะไรหรือเปล่า ทั้งอูหลินกล่าวว่าฉันต้องการลงทะเบียนชื่อของชุดเกราะ สายตาของเจ้าหน้าที่ต้องประหลาดใจพวกเขามองเขาขึ้นและลงคุณมาจากโรงเรียนเชรคหรือเปล่า ใช่ ทั้งอูหลินพยักหน้า สีหน้าของพนักงานแสดงความเคารพทันทีโปรดตามฉันมา ทั้งอูหลินตามเขาไปที่ลิฟต์ที่กว้างขวางเป็นพิเศษจริงๆแล้วด้านนอกของลิฟต์เป็นกระจก ดังนั้นเขาจึงสามารถมองเห็นทิวทัศน์ภายนอกได้ ในไม่ช้าลิฟต์ก็ทะยานขึ้นความเร็วเร็วมากและพื้นก็เล็กลงอย่างรวดเร็วในขอบเขตการมองเห็นความรู้สึกนี้เหมือนกับบินขึ้นในทันใด ติ๊งเมื่อหมายเลขลิฟต์ปรากฏขึ้นที่ชั้นหนึ่งร้อยหนึ่งลิฟต์ก็หยุดลง ยินดีต้อนรับสู่ชั้นที่หนึ่งร้อยของเจดีย์วิญญาณที่ซึ่งมังกรร้องเพลงบนท้องฟ้าพนักงานทำท่าทางเชิญชวน หลังจากก้าวออกจากลิฟต์พนักงานอีกคนก็ทักทายเขาทันทีแตกต่างจากพนักงานที่แต่งตัวปกติก่อนหน้านี้ พนักงานที่อยู่ตรงหน้าฉันเป็นเด็กสาวรูปร่างหน้าตาสวยงามเธอสวมชุดยาวสีขาวมีเมฆและหมอกและลวดลายมังกรปรากฏอยู่เธอมีอารมณ์ที่ยอดเยี่ยมอายุก็ราวๆยี่สิบปีเช่นกัน ดวงตาของเธอเป็นประกายเมื่อเห็นถังอูหลินชายหนุ่มผู้หล่อเหลา เธอรู้ดีว่าการพาไปยังชั้นที่หนึ่งร้อยหนึ่งหมายความว่าอย่างไรเธอทำความเคารพถังอูหลินด้วยความเคารพและทำท่าทางเชิญชวนปรมาจารย์ชุดเกราะต่อสู้โปรดมากับฉัน หัวใจของถังอูหลินขยับเล็กน้อย และการปฏิบัติต่อชุดเกราะนั้นแตกต่างออกไปมากแน่นอนว่าอาจารย์พูดถูกในโลกของปรมาจารย์จิตวิญญาณความแข็งแกร่งคือทุกสิ่ง ในเวลาเดียวกันเขาก็เริ่มดูบทสวดมังกรฟ้าระดับหนึ่งร้อย